ครับแล้วเราก็ค้นพบนวัตกรรมใหม่ อยากรู้ใช่ไหมครับอะไร นี่ครับนวัตกรรมใหม่กู้วิกฤตชาติเจริญ <laughs> นี่ครับเป็นขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำที่ดื่มน้ำหมดแล้วเราเทน้ำมาทิ้งนะครับแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับแล้วก็มัดด้วยเชือก นะครับอ๋อผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับมันคืออะไรมันคือชูชีพครับชูชีพประดิษฐ์ด้วยมือของเราเองนะครับนี่ครับมัดด้วยเชือกให้แน่นหนานะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยจะได้รูปแบบนี้นะครับอาจจะสงสัยนะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า
อันนี้นะพี่คิดว่ามันน่าจะลอยได้เนาะเพราะว่าก็ไม่แน่ใจอยากจะให้ทดลองให้ดูหน่อยว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใส่ให้ดู นะครับเริ่มแรกนะครับตรงนี้นะครับทางเราเนี่ยผลิตมาให้มันยาวไว้ก่อนเผื่อสำหรับคนตัวใหญ่นะครับถ้ามันยาวสำหรับเราผมตัวเล็กเนี้ยผมก็มัดนะครับมัดให้มันพอดีให้เข้าหน้าอกของเรานะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่ดู สวมเข้าอย่างนี้เลยนะครับ ดูนะครับว่ามันอยู่หน้าอกพอดีนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราดึงเชือกจากข้างหลังนะครับเส้นนี้นะครับ ดึงมานะครับแล้วก็มัดให้แน่นนะครับ ถ้ากลัวจมกลัวหลุดสองรอบได้ครับ นะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ จะมัดเงื่อนตายก็ได้นะครับไม่ใช่ตัวตายนะครับเงื่อนตาย นะครับ แล้วมีอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นด้านหลัง นะครับ เราจะลอดใต้หว่างขาไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับแต่เราลอดใต้นี้นะครับ จะมีสองเส้นนะครับสองเส้นนี้เนี่ย คนละข้างกับหูนี้นะครับเราจะค่อยๆมัดนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ ครับพอได้แล้วนะครับก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ระหว่างอกพอดีครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านข้างครับ ครับหลังจากที่เราสวมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปพิสูจน์กันนะครับว่าขวดน้ำที่เราผลิตกันอย่างนี้เนี่ยชูชีพที่เราผลิตกันเนี่ยจะสามารถลอยน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับไม่เชื่อตามมาดูเลยครับมาเลยครับ ครับแล้วเราก็ถึงนะครับสถานที่ทดลองของเราเราไปดูกันครับว่าจะลอยน้ำได้จริงหรือเปล่าไปเลยครับ ครับแล้วเราก็ลงมาอยู่ในน้ำแล้วครับลอยได้จริงครับดูนะครับ นี่ครับลอยได้จริงๆครับ ไปหน้าไปหลังก็ลอยได้ครับไม่ต้องกลัวจมน้ำนะครับชูชีพของเราช่วยคุณได้จริงๆครับ ครับและในกรณีที่เราจมน้ำไปแล้วเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน แล้วบังเอิญเราว่ายน้ำไม่เป็นควบ ก็จะมีคนโยนร่มชูชีพไม่ใช่ ก็จะมีคนโยนชูชีพที่ทำมือของเรามาให้กับคนที่จมน้ำ ดูครับปุ๊บ ครับแค่นี้ก็ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่ แค่เกาะคุณก็ลอยน้ำอยู่ได้แล้ว